ดวงตามรณะ ฉันมีความสามารถพิเศษที่ไม่ชอบติดตัวมาตั้งแต่เกิด หืม นั่นคือการรู้ล่วงหน้าว่าใครกำลังจะตาย เมื่อฉันเห็นคำว่าตายบนหน้าผากใครก็ตาม คนคนนั้นจะเสียชีวิตภายในสามวัน ปีก่อนฉันเห็นคำว่าตายบนหน้าผากครูประจำชั้น สามวันให้ สามวันให้หลังครูก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ถึงจะรู้แบบนั้นแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็หนีไม่พ้นอักษรมรณะบนหน้าผาก พักนั้นฉันรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะไม่มีอักษรมรณะปรากฏกับเพื่อนที่โรงเรียนของฉัน ดังนั้นเมื่อฉันอยู่ที่นี่ ฉันจึงลืมเรื่องร้ายๆที่เห็นได้ อีกอย่างที่ทำให้รู้สึกอยากมาโรงเรียนนี้ก็คือ มาเช้าจังเลย อาเคมิ ฮิริโตะ เพื่อนชายที่ฉันแอบชอบ สวัสดีจ้ะ ฮิโรโตะ
เช้านี้อากาศดีเนอะ
เขาทั้งหล่อและนิสัยดี
อาเคมิ เมื่อวานดูซีรีส์หรือเปล่า
แต่ทำไมวันนี้ฉันถึงรู้สึกแปลก
สนุกมากเลยเนอะ
ๆ ไม่นะ ต้องไม่ใช่ฮิโรโตะ
อาเคมิ มีอะไรหรือเปล่า
อักษรมรณะปรากฏบนหน้าผากเขา ทำไมอักษรนั้นต้องเกิดขึ้นกับคนที่ฉันชอบด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยให้อักษรมรณะหายจากฮิโรโตะด้วย ได้โปรดช่วยเขาสักครั้ง ช่วยทำให้อักษรมรณะย้ายไปที่อื่นด้วยเถิด สาธุ
อาเคมิ
ฮะ
อาเคมิ เป็นอะไรหรือเปล่า
ฮะ
สีหน้าเธอดูไม่ดีเลย ไม่สบายหรือเปล่า
อักษรมรณะหายไปจากฮิโรโตะแล้ว ไม่มีอะไรหรอก เขายังไม่ตาย ขอไปห้องน้ำแป๊บนะ โชคดีที่สุดเลย ไม่รู้ว่าความตายของฮิโรโตะจะย้ายไปที่ใคร ช่างเถอะ แค่ไม่ใช่ฮิโรโตะก็พอแล้ว อ้ายฉันยังไม่อยากตาย ก็จบไปแล้วนะคะกับผีโรงเรียนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครอยากให้อ่านตอนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าไม่ดีตรงไหนตำหนิได้เลย